หาเรื่องติดคุกก่อน ไปละ อืม
A few minutes later.
มันจะทำได้ปะวะ เฮ้ย ไปดิ เอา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  ตำรวจไม่มา ตำรวจไม่มา คือสายเกียร์แล้วรถเล็กจุก มันทำไมไม่มาวะ แล้วมันทำงานดำได้ไหมไม่รู้นะเนี่ย โทษโทษครับโทษครับ เอาเอาเอาค่าซ่อมไหมครับเอาค่าซ่อมไหมฮะ
อ่าสี่สามสามครับ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลงรถกัน แป๊บนึงนะฮะ นี่ครับนี่ครับขอบคุณครับเอ้ยโทษครับโทษครับ
ผิดบทผิดบทผิดบท
คนไม่ กูไปขอบคุณเขาทำไมวะ งงตึบเลยว่ะ สวัสดีครับคุณตำรวจ สวัสดีครับ คันนี้มันขายยาได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้เหรอฮะ อะไรครับไปเลย <laughs>